สวัสดีจ้าพี่น้อง หาเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ ป่าเห็ดนี่แห้งไหม มื้อนี้มากับลูกชายนำเอาลูกชายมาย่างนำ เดี๋ยวค่อยตัดเนาะ จูงลูกชายนำ นี่เด้ <laughs> ในป่ายางผ่านรอบหนึ่งแล้วบ่เห็น They stay in here, look.
Oh wow, many.
Yeah, yeah.
I take or you take?
I can I want to take, but how can my hand, two hand.
There too, I think. No.
นี่ นี่ให้พ่อใหญ่เก็บ งามงาม Maybe they can have, but under, you have to see under. <laughs> ฮะ ขางามงาม
Ah, this one too?
Mm, no, don't take.
No,
Yeah, but
not kantarell.
kantarell, but uh, too maybe too dry.
No?
Mm. Careful your finger here. Mm. Mm. Hi. <laughs> Bamse. Hei, hei. โอเค พอเฮ็ดผึ่งน้อยได้บ่น้อนี่เนาะ อึบเบิ่งขาแม่ โอ้ยกินเกือบหมดละ <laughs> ดอกนี้โอ้ย ได้ไหมเออได้อยู่ เห็ดผึ่งขาลาย ขาลายน้อย มอสงามๆ เป็นขึมขึมฝน ฝนตกปล่อยๆนี่เฮ็ดหยังนี่ โอ้ยเฮ็ดเบื่อ อยู่เด้อ เฮ็ดเบื่อ เฮ้ยนี่ก็เฮ็ดเบื่อ เจอแล้วที่เก่าเราโอ้ย อืม อืม บางอันนี้ออกก่อน ดูดิ งามงาม งามเลย พี่ เออ นี่ไงโอ้ย นี่ งามเลยพี่น้อง ฮึบ นี่ เออ อึบนี่ งาม อืม อึบ บลูเบอร์รี่เม็ดเบิ่มเลยพี่น้องจ้าเบิ่งนะ อืม เฮ้ย กล่องอยู่ใส่ละเออ เต็มเลย โอ้ยแตกมันสุกไหม อืมโอ้ยนั่นเด้ อืม เนี่ย โอ้ยพูน่ะต่ำลงไปนู่นก็มีโอ้ยผิดเต็มเลย โอ้ยเดี๋ยวมาเอาพี่น้องไปเอาตะกร้าก่อน เก็บเลยจ้ะเฮา เหยียบปะเนาะเพราะว่า เป็นเนินไหมนี่ นี่ พี่ นี่ นี่ ออกจนว่าฝนตกใส่ จนว่า เกือบเละอืม โอ้ยมีห้อยมอ มอเอ้ยมูหรือว่ากว้างมูดแม่จ้ะ เพราะว่าเจอมูนมูมอกว้างมูดอยู่ข้างเทิง เนี่ย นี่ เฮ้ย เนี่ยจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตัดขา อืม เน่าไหม ดูไอ้ อะไรนะแมลงกินจนจะหมดแล้ว อืม อืมให้แมงกินเถอะ ดูนี่รังนกน่ารักเชียว <laughs> แก่ไหมไอ้ ดูท่ากินไปครึ่งนึง คร่ำเลย ไม่เน่า โอ้ยไม้ขูดขาเจ็บมาก โอ้ยเลือดเลย เจอรังต่อหัวเสือพี่น้อง โอ้ยอันตรายแห้ง โอ้โอ้โอ้ย ไปไปแลนเฮาแลนแลน